ช่วงงานไม่รัดตัวช่วยงานครอบครัวกันหน่อยนึง รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเราผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้จะดูแลมอเตอร์ไซค์ให้กับครอบครัวหน่อยนึงครับ พอดีว่า รถมันเลอะนะครับไม่ค่อยสะอาดก็เลยจะ ล้างจะดูแลหน่อยนึงแต่ว่าก่อนที่จะล้างนะครับ รู้สึกว่าพอหมุนตรงล้อนะครับ มันก็จะมีเสียงโซ่ โซ่นะครับมันจะดังชึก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  มันเหมือนกับว่าฝืดฝืดนะครับจึงจึงมา หยดมาหยอดน้ำมันกันหน่อยนึง ก็เดี๋ยว จะลองดูนะครับน้ำมันนี้ก็จะใช้น้ำมันส่วนที่เหลือใช้ นะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำมันเฉพาะอะไรนะครับแต่ว่าปกติแล้วตัวโซ่เนี่ย มันก็ไม่ได้ฟิกนะครับว่าต้องเป็นน้ำมันอะไร พอเราเอาน้ำมันมาใส่ในกระป๋อง ที่เราเตรียมไว้เนี่ย ได้น้ำมันมาเรียบร้อยเราก็ เอาปากของขวด หยอดน้ำมันนะครับ ลงไปด้านใน ตรง แนวร่องของโซ่ แล้วเราก็บีบน้ำมันไปทีละหน่อยทีละหน่อย คู่กันนั้นก็คือหมุนตรงล้อนะครับ เพื่อที่จะให้โซ่มันเดิน นะครับ อ่าก็ ช่วงที่ว่ามีเวลาว่างนะครับก็อยากจะ ช่วยงานให้กับครอบครัวจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่เป็นช่างเนาะ แต่ว่ามาลองดูกับงานช่าง มันทำไม่ยากครับเพื่อนๆเพื่อนๆที่เป็นคนปกติก็ง่ายของเขาอยู่แล้วเขาสามารถทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อนที่เป็นคนพิการก็ เราเรียนรู้ได้ครับ โดยการสังเกตดูแล้วว่าอะไรมันเป็นยังไงแล้วในที่สุดแล้วเราก็ สามารถช่วย เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เราก็ช่วยครอบครัวได้ ทีนี้ รอบที่ผมหยดไปหยดไปเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะครบรอบแล้ว ไปลองหมุนดู อ่าเสียงมันก็จะเงียบลงนะครับ เงียบลงนะครับ แทนที่เราจะต้องไปหาช่างเนาะ ไปรบกวนคนนู้นคนนี้ก็ เราก็ช่วยกับสมาชิกในครอบครัวได้อยู่แทนที่จะเป็น ภาระ กับ ครอบครัวทั้งหมดนะครับแทนที่จะเป็นงานของคนอื่นที่อยู่ในครอบครัวทั้งหมดเราก็แบ่งแบ่งงานอันนี้มาเป็น งานของเราซะบ้างอย่างนี้ฮะ แล้วก็ ทางครอบครัวก็จะ ได้มีงานที่น้อยลงเบามือลงนั่นเองนะครับ ผมว่าน่าจะได้แล้วเนาะ น้ำมันก็ เมื่อกี้ผมเติมไว้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ซีซีโดยประมาณ แล้วก็ปิดฝาตรงฝา อันนี้เราก็ปิด ให้มันอยู่ในสภาพเดิมเหมือนเดิม เพื่อว่ามันจะได้ไม่มีฝุ่นจะได้ไม่มีละอองฝอยเข้าไปนะครับ อันนี้มาดูขั้นตอนการต่อสายยางเข้ากับก๊อกน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะล้างมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการล้างรถกันเลยครับ อันนี้คือขั้นตอนการถอดสายยางออกจากก๊อกน้ำนะครับ เพื่อที่จะจัดเก็บให้เข้าที่ครับ ก็เพื่อนๆสามารถทำได้ครับ ผมให้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกคนฝึกทำดูครับ จากเล็กๆน้อยๆไป ยังไงก็เพื่อนทำได้อยู่แล้วครับ อันนี้ก็เป็นรถที่ว่าเราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแวววับเลยนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนพิการนะครับ ถ้าเกิด เราแค่พิการทางสายตาเนี่ย เราก็สามารถช่วยงานลักษณะนี้ให้กับครอบครัวได้นะครับ เพื่อนๆลอง ไปสังเกตดูนะครับว่า สิ่งที่เขาต้องใช้มันคืออะไรบ้างนะครับ แล้วรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง อย่างเช่นสายยางเป็นยังไงนะครับ กระป๋องน้ำถังน้ำเป็นยังไง ตัวรถมอเตอร์ไซค์แต่ละ ส่วนของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นยังไง เครื่องมือที่เราจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้คือการสังเกตนั่นเองครับ ถ้าเกิดเราสังเกตว่าอะไรมันอยู่ยังไงแล้วเนี่ย ในที่สุดเราก็สามารถช่วยงานต่างๆเหล่านี้ ให้กับครอบครัวได้นะครับ เมื่อเราได้ช่วยไปก็เท่ากับครอบครัวแบ่งเบางานในส่วนนั้นลงนั่นเองนะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ